เฮ้ยเอา พี่อะไร
ลุงไก่หนีเหรอลุงไก่หนีเหรอลุงไก่โดนกระทืบ
ขับฮอเลยพี่ขับฮอเลย
ลุงไก่มันขยับ
อ๋อรถที่พี่บ๊อบขับอยู่เว้ย
ทำไมอ่ะ
รถที่
ให้บัมเหรอต้อง
ทำภารกิจอ่ะ
มันโดนล็อกล้ออ่ะมันขยับอะไรไม่ได้ลุงไก่อ่ะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เฮ้ยมึงจะชนทำไมวะ
เฮ้ยรีบไปไหนวะ
มัวไม่มีใครชนนะไม่มีใครชนนะ
พี่ครับขอได้ซื้อได้หน่อยครับ
อ้าวไปไหนแล้ว
ยกขึ้น
ไอ้จงไปนั่งหลังรถดิไอ้จงไปนั่งหลังรถเลยขอละ
แล้วคืออะไรวะ
ขอละแต่ใคร
แล้วกูอยากหลังมึงไงโง่ คืออะไรอ่ะแล้วคือมันต้องปล้นกันเหรอ
ลงดิลงดิลงดิลงซ่อมรถก่อน
เฮ้ยอยากดูไอ้นี่ว่ะ ไอ้จุกขอนั่งหลังเลยจุก ขอนั่งหลังมึงนั่งข้างนั่งเพื่อนซีมึง เดี๋ยวจัด แต่ในครอบครัวแข่งมายังอ่ะดูแข่งกันดีกว่า
ขอทำพี่
ดูแข่งแล้วก็ดูในเกมด้วย เห็นมากูบ้าปะล่ะเบียวปะล่ะ
airdrop
กูไม่เห็นมันมีอะไรเลยวะ
เอ็กบอกเป็น airdrop airdrop คือเหี้ยอะไรวะรถป่ะขับรถหนีไปคือ airdrop
เอาเย้
ตำรวจเหี้ยมาเต็มเลย
รถใครอ่ะ
แข่งยัง
ไอ้แลมโบก
อะไรคือรถขยะวะ
ไม่แข่งไม่แข่ง ยังไม่แลกเดี๋ยวค่อยแลกก็ได้ ต้องรีบเมื่อวานขนาดไม่แลกสนับยังต่อยตายเลยในน้ำทั้งสองคนสนับเก่าเท่อีก แสบตาสนับใหม่อ่ะ
เขาบอกเอาใหม่อ่ะ
ใช่เหรอ
มันขโมยรถอ่ะมันต้องขโมยรถอ่ะ
แค่ขโมยรถเหรอขโมยรถแล้วหนีเหรอ
น่าจะ
โอ้แล้วจะหนียังไงวะ C8 ไอ้เหี้ย
แล้วรถพังอ่ะ ก็คือจบเหรอ รถต้องไม่พังเลย
นี่ปะอำชัยปะ
ไม่อยู่แถวนี้หรอก
ไม่ถ้ารถกากขนาดนั้นหนีไม่ได้นะเว้ย
เออชัวร์ C8 เดิมๆเลยอ่ะ
ต้องคอยคนคอยขับโค้บอ่ะ
C8 เดิมๆเลยอ่ะ
คอย อาเคยอาเคย อาเคยไปใส่มาอาเคย
อาเคย
จะเป็น1 นาทีได้เลยโดดโอ้ยไม่มีใครโดนเน็ตอาจจะเซิร์กเลยอ๋อวันนี้เศร้าอ่ะ ต่ออีกสักหมื่นเลยเปล่า จะจำผนังห้องสีดำเนี่ยแบบ
นี่ไม่ใช่กูนี่ทำไม่ได้นะดิบ
ดำกูดเนี่ยดำ
ทำไมวะ
ดำมิดตึ๊บ
ดิบโหดเกินไง
สุดท้ายจุดก็หายเหรอก็คือไปเข้าจุดเฉยๆ
ตาย
ไม่เหลือซอก
อันนึงนี่ก็นี่ไงก็ดูอยู่อ่ะลูก
ลุกขึ้นมาได้ก็คือมันถยมซอมบี้อะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
คือถ้ามันเป็นที่จอดรถแล้วกูผิดใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นทางเงี้ยกูผิดปะ
มึงเฉียว
มึงถูกแต่ลูกศรมาทางนู้นแค่จันแจ็ค
ตาม กฎหมายตามกฎหมายมึงถูกตามกฎหมายมึงถูกเพราะมึงเฉียวมัน
กฎหมายที่ไหนมึงอ่ะ
ไม่อารมณ์เหมือนแบบว่าไอ้นี่ไงไอโอโกวาไงมันหนีไม่รอดไง
มึงพาพี่ไปเบิกรถที่พี่ไปรับเอาของแป๊บ
เอาของอะไร
เอาของที่เลเวลเก่า
เข้าไปดิเข้าไปด้วยกันเนี่ย
จะมึงจะทำภารกิจตรงนี้ไง เนี่ยมันรออยู่เห็นปะคนมันรออยู่หรือว่ามันตีอยู่วะ
เรา
เวทอันนี้มันซาเว
ที่เตะบอลอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูไม่ได้ซาเวทไม่ได้เก่ง
กูละเซ็งว่ะเหี้ยพี่ตีแม่งเล่าแบบโอ๊ย
เหี้ยรอเหี้ยอะไรอะ ซาเวทนี่รู้สึกว่าปักโอ้โห ปักฉลามเขานี่
เขาตั้งกันเดี๋ยวเขาตั้งกันเดี๋ยว26 26 26 26 26 26เขาตั้งกันเลย1,000 1,000
มีแค่นี้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยจุกมีเหี้ยอะไรตัวของมึงอะฮะ
กูก็เล่นปกตินั่นแหละแค่กูเล่นบอลไม่เป็นแต่กูไม่ได้ล้มด้วยกูแค่เกือบล้มแค่ครั้งเดียว
อีนี่ถ้าไม่เรียกชื่อไม่ให้เว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยสันดาน
แม่ง
สัตว์
กูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยกูต้องส่งบอสจีอยู่เนี่ย
สันดานเสียจัด
อาติแม่งเล่าเรื่องเพ้อเจ้อแล้วแม่งก็เอามาล้อกู ถ้าเป็นเรื่องจริงกูจะไม่ว่าเลย กูเกือบล้มเนี่ยกูวาดท่าก่อนแป๊บนึง กูท่าไหนวันนั้นอะเดี๋ยวแป๊บนึงอะ ไอ้เหี้ยชี้แจงแป๊บ ถ้ากูโกหกกูขอให้กูตายเลยไอ้เหี้ย ไม่ปกป้องตัวเองอยู่นะถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะนี่กูล้มนี่หัวกูนี่หัวกูนี่หัวกูนี่ตัวกูเป็นอย่างงี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ตัวกูงี้นี่ตัวกูงี้นี่ถนนนี่ถนนนี่ถนนแล้วมือกูเนี่ยเท้าทันแต่สุดท้ายก็มาเท้าสองมืออย่างนี้เข้าใจป่ะเท้ามือเดียวก่อนเอ้ยไม่สองมือด้วยไม่สองมือมือเดียวนี่แล้วกูก็วิ่งปกติเหมือนเดิมนี่แล้วกูวิ่งแบบนี้นี่ เห็นป่ะ นี่คือท่าหนึ่งท่าสองไม่ใช่แบบนี้ไอสัตว์ไม่ใช่หัวทิ่มดินอย่างนี้ไอเหี้ยไม่ใช่ ไอสัตว์คือท่านี้ดูกูต่อย ไอเหี้ย
ครับ
สำหรับค่าขนมเล่าอ่ะช่วยเล่าความจริงกูไม่ว่าหรอก แต่ลูกบอลน่ะไม่ได้อยู่กับกูด้วยกูวิ่งตามพี่แม็ก แล้วพี่แม็กวิ่งอย่างเร็วคือกางเกงกูยาวมึงเข้าใจเปล่ากูใส่กางเกงเที่ยวก็ใส่กางเกงเตะบอลกันนี่กางเกงกูเป็นประมาณนี้นี่กางเกงกูนี่กางเกงกูอย่างงี้นี่เนี่ยกางเกง เข้าใจไหมนี่กางเกงคนอื่นเขาใส่กางเกงขาสั้นแล้วคือกูอ่ะดันเหยียบชายกางเกง แล้วกูก็ล้มไม่ได้ล้มอ่ะมันแบบสะดุดอ่ะเข้าใจคำว่าสะดุดปะ แต่ balance ในตัวกูยังดีอยู่กูก็เลยไม่ล้มถ้าเป็นคนอื่นน่าจะล้มก็ประมาณนั้น
ขอบคุณนะครับ
ไอเวน
ค่าขนมไอ้ขี้
และครั้งเดียวด้วย แล้วอย่างอื่นกูก็ปกติ แม่ง แล้วกูอ่ะไม่ได้อยากจะเล่นด้วยเพราะกูบอกว่ากูเล่นบอลไม่เป็นสมัยเด็กผมเรียนวัด เข้าใจป่ะผมเรียนวัดแบบเด็กเลยอะเด็กเด็กบิณฑบาตเลยอะวัดท่าพระจรัญศรีอะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น
โอ้ไอ้ทุกคนที่ได้ยินอยู่ครับ lockpick เนี่ยมันขายเท่าไหร่
ตอนเด็ก
8,000 8,000
ไม่ค่อยได้เตะบอลเลย
เฮียนี่มึงหลอกกูเหรอเฮียเน่เฮียเน่ อ้าว อ้าว
ขอให้พระลงโทษอย่างหนักไอ้เหี้ย
เออ
แต่พี่ตูนเขาก็บอกอยู่แล้วพี่ตีอะมันเล่าเรื่องอะไรพี่ตูนเขาก็บอกเมื่อวานอยู่ไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยมึงเล่าคนอื่นอะ มึงเท่สุด ไอ้ห่า เห็นไหมล่ะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
รอดูฮะไหลขึ้นมาตรงนี้ไม่มีใครจ่อแต่บางเทนมาจ่อรอแล้วเมียหลงไหลมาสับอยู่สับอยู่จะทันหรือเปล่า
แต่มันถามว่ามันตลกไหมมันตลกเพราะวันนั้นอ่ะมันก็ตลกแหละแต่มันก็ขำกันแป๊บเดียวเพราะว่าผมไม่ได้ล้ม เพราะว่าผมอะสะดุดล้มไงเข้าใจไหมเกือบสะดุดล้มก็หัวเราะโจ๊กปกติอยู่แล้ว
เอาแล้วเขาสนับเข้ามาตัดอยู่แล้วเรียบร้อยครับเป็นธงที่2ของ B Series ครับ FW ขึ้นนำไปเป็น10-5แล้วครับในนาทีที่3กว่าๆนี้ครับน้องยีนนะ
สลับโมเมน
สติเล่นรัสเซียไอ้เหี้ย ที่เขาเนี่ยโหแต่ละอย่างที่เขาโดนนี่กูไม่อยากจะเอามาพูด ไอ้เหี้ย
กลับขึ้นไปใหม่ครับ
เขาอะโดนหนักกว่าผมอีกที่ไปเที่ยวอะ
จำนวนคนที่เยอะกว่าเพราะเมื่อกี้บิซิเลียนไปเสียคนบริเวณธงเอของฝั่งตัวเอง